การฉีดอินซูลินด้วยกระบอกฉีดยา การเตรียมยาฉีดอินซูลิน อุปกรณ์ประกอบด้วย ยาฉีดอินซูลิน กระบอกฉีดยา แอลกอฮอล์ และสำลี ตำแหน่งการฉีดอินซูลินที่เหมาะสม ได้แก่ หน้าท้องและต้นขา บริเวณหน้าท้องให้ฉีดห่างจากสะดือประมาณ สอง นิ้วมือ ไม่ควรฉีดซ้ำตำแหน่งเดิม บริเวณหน้าขา ให้ฉีดห่างจากเข่า หนึ่งฝ่ามือ ห้ามฉีดที่หน้าขาด้านใน การอ่านปริมาตรกระบอกฉีดยา หนึ่งขีดเท่ากับ สอง ยูนิต ขั้นตอนการเตรียมยาฉีดอินซูลิน ให้นำยาที่เก็บไว้ในตู้เย็นออกมาข้างนอก จากนั้นล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ และเช็ดมือให้แห้งด้วยผ้าสะอาด ผสมยาฉีดอินซูลินให้เป็นเนื้อเดียวกัน โดยการคลึงยาในฝ่ามือไปมา สิบ ครั้ง ห้ามเขย่ายา ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ทำความสะอาดบริเวณจุกยางของขวดอินซูลิน ตัวอย่าง สิบ ยูนิต ให้ใช้กระบอกฉีดยา ดูดอากาศเท่ากับจำนวนอินซูลินที่ต้องการฉีด และฉีดอากาศเข้าไปในขวดยา ดูดยาออกมาช้าๆ เท่ากับปริมาณอากาศที่ใส่เข้าไป ดูตัวเลขที่ข้างกระบอกฉีดยา ให้มีปริมาณยาตรงตามที่ต้องการ แล้วถอนออก ขั้นตอนการฉีดยาอินซูลิน เช็ดทำความสะอาดบริเวณที่ต้องการฉีดยา ด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ รอจนแห้ง ใช้มือข้างที่ถนัดจับกระบอกฉีดยาด้วยนิ้วทั้งสี่ ดึงผิวหนังบริเวณที่จะฉีดยาให้ยกสูงขึ้นเป็นลำ แทงเข็มตั้งฉากกับผิวหนังจนมิดเข็ม หลังดันยาเข้าจนหมดค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที ถอนเข็มฉีดยาออก ใช้สำลีกดไว้สักครู่ โดยห้ามนวดหรือคลึงบริเวณที่ฉีดยา ห้ามเช็ดปลายเข็มด้วยแอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้ปลายเข็มเสียคม สวมปลอกเข็มกลับอย่างระมัดระวัง การเก็บรักษา เก็บยาอินซูลินที่ยังไม่ได้เปิดใช้ไว้ในตู้เย็น บริเวณกลางตู้เย็น ห้ามไว้ที่ฝาประตู ใต้ช่องแช่แข็ง ช่องใส่ผัก ยาอินซูลินที่เปิดใช้แล้ว เก็บไว้ในตู้เย็น มีอายุ สามสิบ วัน การทิ้งกระบอกฉีดยา ควรทิ้งในภาชนะที่มีความแข็งแรง มีฝาปิดมิดชิด จากนั้นนำมาทิ้งที่จุดทิ้งเข็มที่โรงพยาบาลจัดไว้ให้ หรือที่ศูนย์เบาหวาน หากท่านมีปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้อินซูลิน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์เบาหวานชั้น สอง อาคารอนุสรณ์ ยี่สิบ ปี ขอบคุณค่ะ